นี่คือมันเทศหวานค่ะ จากสวนหน้าบ้านของแจ๋วค่ะ
Yuck!
Oh my god. ได้หัวใหญ่สามหัวค่ะพี่น้อง รูปทรงอาจจะแปลกๆสักหน่อยเนาะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยววันนี้แจ๋วสิพามาดูมันเทศเด้อค่ะ อันพอลุงเพิ่นตัดกิ่งก้านออกไปเนาะค่ะ ตัดเครือออกไปแล้วแจ๋วก็เลยสิมาเบิ่งว่า มันมีให้เฮาได้กินบ่นะคะ พี่น้องค่ะมาเบิ่งกันเลยจ้า มันใหญ่มากค่ะ
Okay. Okay.
Oh, wow.
Yuck. Yuck. Yuck.
Oh my god. Yeah.
I want to play.
Don't break it.
ค่ะ และนี่ก็เป็นอันมันเทศค่ะ มันเทศหวานค่ะ อันน้อยๆนี่ก็ติดเข้ามาอีกอยู่ค่ะ ใหญ่มากค่ะ ได้หัวใหญ่สามหัวค่ะพี่น้อง รูปทรงอาจจะแปลกๆสักหน่อยเนาะ เพราะว่าอันมันเป็นดินเหนียวแม้ค่ะ เขาก็เลยอาจจะแบบว่าเกิดขึ้นยากหน่อย ยาวยากหน่อยเนาะค่ะ เขาก็เลยจะเป็นลักษณะแบบนี้ ได้หน่วยน้อยมาอยู่สองสามหน่วยค่ะพี่อันนี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ได้หน่วยใหญ่มาสามหน่วยนี่แหละค่ะ เดี๋ยวสิหนึ่งให้แองจี้กินกลางวันนี่นะคะพี่น้องค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้แจ๋วขอลาไปก่อนเด้อค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ